สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ หลังจากทำการเถอะนะครับ แกะกล่อง PlayStation ห้า แล้วก็ได้ลองเล่นเกมไปแล้วประมาณ ห้า ชั่วโมง สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพิเศษมาก ๆ เลยนะครับสำหรับเครื่องเล่นเกม Next Gen ตัวนี้ คือประสบการณ์การใช้จอย DualSense ครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครยังลังเลนะครับ ว่าจะซื้อ PlayStation สี่ Pro หรือว่า PlayStation ห้า ดี PlayStation ห้า เป็นแค่ PlayStation สี่ Pro อัปเกรดหรือเปล่า จอย DualSense ทำให้เครื่อง สอง Generation มีความต่างกันมากเลยครับ วันนี้ผมเลยอยากมาแบ่งปันนะครับว่าประสบการณ์ใช้จอย DualSense ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกแบบไหน ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมที่จะใช้ DualSense ได้ก็ต้องเป็นเกมเวอร์ชัน PlayStation ห้า เท่านั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกเกมจะใช้ฟีเจอร์ของ DualSense เต็มที่ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้พัฒนาเกมเป็นรายๆไป แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาไม่รองรับ DualSense เต็มที่เกมนั้นจะไม่มีการสั่น หรือว่าจะไม่สามารถกดลั่นไก แอล สอง อาร์ สอง ได้นะครับ เพียงแต่ว่าประสบการณ์การใช้ก็จะกลายเป็นเหมือนกับการใช้จอยธรรมดาทั่วไปที่สั่นได้ ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมาก หรือถ้าใครลองใช้แล้วไม่ชอบนะครับ เราสามารถปรับแต่งหรือว่าปิดฟีเจอร์ทั้งสองอันก็ได้เหมือนกัน ก็จะให้ประสบการณ์การเล่นเกมแบบที่เราเล่นเครื่องคอนโซลทั่วไป แต่ถ้าใครซื้อมาแล้วผมอยากจะเชียร์ให้ลองก่อนนะครับ อย่างน้อยลองเล่นสักวันสองวัน ถ้าไม่ชอบก็ปิดไม่เสียหายอะไรครับ แต่ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชอบประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย สอง ฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ DualSense ก็คือ Adaptive Triggers การลั่นไกแบบมีแรงต้าน ถ้าเป็นจอยรุ่นเก่าการกด แอล สอง อาร์ สอง ก็เหมือนกับปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับ เหมือนสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม เพียงแต่มาในรูปแบบคล้ายๆไกปืนเท่านั้นเอง ไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรมามากกว่านั้น แต่ว่ากับจอยรุ่นใหม่ เวลาเรากดปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง เขาจะมีแรงต้านกลับมา แล้วก็ส่งผลต่อการเล่นเกมเป็นอย่างมากเลยครับ ครั้งแรกผมลองเล่น Call of Duty Cold War ผมตกใจมากนึกว่าจอยเสีย เพราะว่ากด แอล สอง อาร์ สอง ไม่ได้ เพราะว่าใช้น้ำหนักกดที่คุ้นเคยแบบที่ใช้กับ PlayStation สี่ ก็เลยลองกดไปแรงๆ แล้วปืนก็ยิงได้ ก็เลยทำให้รู้ว่าโอ้ นี่มันเป็นฟีเจอร์ Adaptive Triggers นี่เอง หลังจากนั้นนะครับ การเล่นเกม Call of Duty ของผมก็มันมากเลย เพราะว่าปืนแต่ละกระบอกนะครับ เราต้องใช้น้ำหนักในการกดที่ไม่เหมือนกัน ทั้งการกด แอล สอง เพื่อซูมเล็ง แล้วก็การกด อาร์ สอง เพื่อยิง ให้ความรู้สึกถึงปืนแต่ละกระบอกที่แตกต่างออกไปอย่างยิ่งเลยครับ เป็นความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยนะ มันทำให้ความแตกต่างของปืนแต่ละกระบอกเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากกว่าเดิม แล้วพอผมไปเล่นเกม Watch Dogs Legion Adaptive Triggers ก็ยังตามมา เวลาเรายิงปืนกล เอส เอ็ม จี มันเหมือนกับ มันมีแรงดันต้านกลับมาเป็นระยะระยะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับเรายิงปืนมากขึ้น หรือแม้แต่กับการเล่นเกม Fortnite การใช้ปืนลูกซองก็จะกดยากหน่อย การใช้ปืน เอส เอ็ม จี ก็จะลั่นไกได้ง่ายกว่า แน่นอนว่า Adaptive Triggers แบบนี้มันทำให้เราเมื่อยนิ้วเหมือนกันนะ เพราะว่าต้องใช้แรงมากกว่าเดิมในการเล่นเกมนะครับ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้คุ้นเคยในน้ำหนักแบบนี้ แต่ผมเปิด Adaptive Triggers ไว้แบบรุนแรงที่สุด ถ้าใครไม่ชอบก็ปรับเป็นปานกลางหรือว่าเล็กน้อยก็ได้ ก็จะทำให้ภาระของการกดลดลงนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของปืนแต่ละประเภทเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วย ตอนแรกผมมีความกังวลนะครับว่าการใช้จอย DualSense ที่ดูเหมือนว่าจะกดยากกว่า DualShock จอยของ PlayStation สี่ จะทำให้ผมแพ้ หรือว่ายิงยากกว่าเดิมในเกม Call of Duty หรือเปล่า ในช่วงปรับตัวนะครับประมาณ สามสิบ นาทีแรกอาจจะรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย แต่พอเริ่มชินนะครับผมกลับรู้สึกว่าจอย DualSense มีความแม่นยำสูงกว่ามาก เรารู้สึกถึงปืนแต่ละกระบอกได้มากกว่า แล้วพอมาลองไล่ดูคะแนนต่อแมตช์สูงกว่านะครับ Kill Death Ratio สูงกว่า แล้วเจ้าตัว จอย DualSense ตัวนี้ก็ทำให้ผมสามารถสร้างสถิติใหม่ในการเล่น Call of Duty ได้เลยนะ มันดีงามมากมายครับผม อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ Haptic Feedback การสั่นหลายผิวสัมผัส แน่นอนว่าใครอยากจะลองเกมนี้ก็แนะนำให้ลองกับเกม Astro Playroom ซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยนะครับ แค่เปิดเกมมานะครับ แล้วเขาก็จะให้เราทำการเขย่าจอย มันก็ทำให้เรารู้ได้ทันทีนะครับ ว่าการสั่นของ DualSense เนี่ยมันมีความละเอียดมากๆ เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีน้องๆอยู่ในจอยเราเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วความเด็ดกว่านั้นของเกมนี้ก็คือว่านอกเหนือจากการสั่นแล้วนะครับ เขายังเอาเสียงออกมาที่จอยด้วย เพราะฉะนั้นเลยสร้างความรู้สึกสองชั้นซ้อนเข้ามาพร้อมกัน เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงที่มาจากตัวจอยเท่านั้นนะครับ ผมปิดเสียงเกมไว้ เมื่อเราบังคับตัวละครของเราให้ก้าวเดินไปบนพื้นกระเบื้อง ก็จะมีเสียงแบบหนึ่ง แล้วก็มีการสั่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็มาพร้อมกัน
โอ้
เมื่อเราเดินไปบนกระจกนะครับ ก็จะมีความสั่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็มีเสียงของกระจกมาด้วยพร้อมกัน ทุกผิวสัมผัสที่ตัวละครเราเดินลงไป มีความรู้สึกแตกต่างกันมากๆ แล้วมันน่าตื่นเต้นมากนะครับ เมื่อเวลาเราเดินแล้วเปลี่ยนผิวสัมผัส เช่น จากกระเบื้องไปเป็นกระจก จากกระจกไปเป็นป่า จากพื้นป่าไปเป็นไม้ มันให้ความรู้สึกถึงคำว่าหลากสัมผัสจริงๆ ซึ่งนี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับ ที่ผมไม่เคยรู้สึกมาก่อนในการเล่นเกมเลย ก่อนหน้านี้เราแค่รับรู้ความแตกต่างได้จากแค่ภาพเท่านั้น แต่ตอนนี้ความแตกต่างของพื้นผิวได้ทำการส่งผ่านตัวจอย DualSense ตัวนี้แล้ว และไม่ได้มีแค่พื้นผิวอย่างเดียวนะครับ ทุก action ของตัวละครก็ส่งผลต่อการสั่น และการมีเสียงพิเศษออกมาด้วย เช่นการเก็บเหรียญนะครับ การต่อสู้กับตัวละครตัวอื่น หรือว่าการดึงเชือกที่เขม็งเกลียวขึ้นเรื่อยๆ สร้างประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นสุดๆเลยครับ และในการเล่นเกม Call of Duty ที่ไม่ใช่เกม Exclusive นะครับ แต่ว่าเป็นเกมจากผู้พัฒนาค่าย Third Party ก็ใช้ประโยชน์จากการสั่นของ Haptic Feedback มากๆเหมือนกัน แตกต่างจากเกม Astro Playroom เกมนี้เขาไม่เอาเสียงปืนออกลำโพงนะครับ เขาใช้แค่การสั่นบนตัวจอยเท่านั้น สิ่งที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ คือการที่ผมเอาจอยวางบนโต๊ะนะครับ แล้วก็ทำการเล่นเกมไปด้วย เพื่อท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงการสั่น จะเห็นได้ว่าเราไม่เคยรับรู้การสั่นแบบนี้มาก่อนในการเล่นเกม การสั่นของจอย DualSense นะครับ สัมพันธ์กับลักษณะของการยิงปืน ปืนแต่ละประเภทก็ให้การสั่นที่แตกต่างไปตาม pattern ของการยิง ซึ่งก็ช่วยขับเน้นความแตกต่างของปืนแต่ละกระบอกมากขึ้นไปอีก พอเราเอาสองประสบการณ์มารวมกันนะครับ Adaptive Triggers กับ Haptic Feedback มันฟินขั้นร้อยเลยครับ แม้แต่ปืนตระกูลเดียวกันนะครับ อย่างเช่น แอล เอ็ม จี ที่ผมชอบใช้ สาม กระบอก ก็ให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันเลย เรารู้สึกได้ถึงน้ำหนักปืนที่แตกต่างกัน การสะบัดความยิงยากยิงง่ายมาเต็มเลยครับผม มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าจอยตัวนี้มีความพิเศษสุดๆเลยนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าความพิเศษของจอย DualSense ก็ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนา เกม PlayStation Exclusive เองอย่าง Miles Morales ก็ไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากฟีเจอร์นี้เท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างแต่ว่านิดหน่อย แต่ถึงกระนั้นนะครับ การใช้จอย DualSense ในฐานะการใช้จอยเกมทั่วไป ถ้าเปรียบเทียบกับตัวจอย DualShock ของ PlayStation สี่ ผมก็รู้สึกว่าให้ประสบการณ์ที่ดีกว่า เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดของจอย PlayStation สี่ ประมาณนึงเลยครับ การตอบสนองที่รวดเร็วกว่า การใช้จอยอนาล็อกสองข้างที่ผมรู้สึกว่ามันมีความละเอียดมากกว่า นุ่มมากกว่า ปุ่มต่างๆให้การตอบสนองที่รวดเร็วแล้วก็แม่นยำ และการสั่นเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ฟีเจอร์ Haptic Feedback แบบเต็มรูปแบบทุกเกม แต่ก็ให้การสั่นที่ชัดเจนมากกว่าคมกว่า หรือพูดอีกแง่นึงนะครับ ก็คือว่าถ้าถามผมว่าความแตกต่างระหว่าง PlayStation ห้า กับ PlayStation สี่ ที่เป็นรูปธรรมเห็นได้ชัดๆ คืออะไร ผมคิดว่า จอย DualSense คือคำตอบครับ และผมเชื่อว่าจอยตัวนี้จะเป็นตัวเร่งการตัดสินใจของหลายๆท่าน ให้ซื้อเครื่อง PlayStation ห้า ใครที่ยังลังเลตัดสินใจไม่ได้ว่าจะซื้อเครื่องใหม่ดีหรือเปล่า เมื่อ Sony เอาเครื่อง demo มาให้ลองเล่นที่ร้านเมื่อเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ผมอยากให้ทุกท่านไปลองครับผม และผมเชื่อว่าหลายๆท่านจะต้องกลับบ้านมาพร้อมกับเพื่อนคู่ใจใหม่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์สัมผัสแรกของ จอย DualSense บนเครื่อง PlayStation ห้า ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะทำฟีเจอร์เจาะลึกอื่นๆมาอีก ท่านผู้ชมอยากดูอะไรเกี่ยวกับ PlayStation ห้า ก็ Request มาได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปใส่ list ไว้ แล้วก็ทำวิดีโอต่อเนื่องมารัวๆเลยครับ ใกล้ปีใหม่มากๆแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สบายกันดีนะ เรามาต่อสู้นะครับ พักผ่อนช่วงปีใหม่ด้วยการเล่นเกมไปด้วยกันครับผม ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมก็ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมไม่เสียอะไรเลยนะแต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อยนะครับก็มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไป ถ้าติดตามแมนูนแบบเจาะลึกนะครับสามารถเข้าไปในเพจแมนูนยูทูบเบอร์ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์ประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ